สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน
ครับชมที่น่ารัก
กลับมาพบกันอีกคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แขก VIP มาจากไหนเอ่ยมาจากไหนเอ่ย
ศรีสะเกษ
ศรีสะเฮดศรีสะเฮดนะครับศรีสะเกษนะครับ เพื่อที่จะมาทดลองล้างรถนะครับ ดูซิว่าความสามารถจะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรากลับกล้องแป๊บหนึ่งครับ เริ่มโดยการหยอดเหรียญ5ครับ พอหยอดเหรียญ5มันจะโชว์ราคาตรงนี้นะครับ พอโชว์ราคาแล้วอาจารย์ต้องการฉีดอะไรก็ว่าไป ฉีดน้ำฉีดโฟมนะถ้าจะฉีดน้ำต้องถือปืนรอครับ ถือปืนรอครับ มาเลยครับ เอาย่าง กดเลยครับ กดน้ำเลยครับ ปืดแล้วเราก็กดนะครับ ยิง ตอนนี้เราฉีดน้ำนะครับ โอ้น้ำไม่ค่อยแรงเลยเนาะ น้ำไม่แรงใช่ไหมอาจารย์
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราย้ายไปตัวนู้นย้ายไปตัวนู้นย้ายเครื่องย้ายเครื่อง ไม่เป็นไร น้ำไม่ค่อยแรงนะครับ อาจจะเป็น ปัญหาที่ตัวปั๊มเนาะ เราฉีดเล่นๆก่อนครับ ตามด้วยโฟมครับ ตามด้วยโฟมครับ โอ้โห เป็นไงครับ โฟมประมาณ3 บาทเนาะ สนุกดี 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 เสียงเหมือนลงสีเลยครับ เสียงเหมือนลงสีเลยนะครับ อันนี้เหลือ1 บาทนะครับ1 บาท เรียบร้อย เรียบร้อย ดูมาคอมเมนต์มากเลย หาเรื่องเหนื่อยเฉยๆเนาะ ครับ เนื่องจากตู้เรานะครับ ตู้เราตู้นี้นะครับ สายน้ำ นะครับ มันมีปัญหารั่วนะครับ รั่วภายในตู้เราไม่สามารถเปิดกุญแจได้ เพราะว่ากุญแจไม่รู้ไปซ่อนไว้ไหนนะครับ เดี๋ยวเราขยับรถนะครับ ขยับรถเพื่อที่จะย้ายไปตู้อีกตู้หนึ่งนะครับ ย้ายมาตู้ เราย้ายมาตู้เล็กครับย้ายมาตู้เล็กนะครับ ตู้เล็กก็ ล้างมอเตอร์ไซค์อยู่ครับล้างมอเตอร์ไซค์อยู่ครับ ทำความสะอาดเล็กน้อยเนาะเสาร์อาทิตย์ เป็นไงอาจารย์
โอเค
หมดไปตั้ง5 บาทแล้วใช่ไหม
ใช่
อันนี้อีก
นะ
เอาไว้หยอดนะครับ10 บาทนี่เริ่มต้นที่10 บาทนะครับ เดี๋ยวรอมอไซค์ออกเนาะครับ
เออตัวนี้ทำไมเล็กอ่ะ
เราเปลี่ยน ตู้เล็กเพราะว่ามันไซส์เล็กไงครับ เอา5 บาท10 บาทพอครับแล้วก็กดน้ำครับจ่ายน้ำครับ จึ๊บ เรียบร้อยครับ แรงกว่าเดิมนะครับแรงกว่าเดิม โอเค ครับ ก็เป็น ธุรกิจหยอดเหรียญนะครับก็มีทั้ง ตู้ประปาหยอดเหรียญนะครับตู้ประปาหยอดเหรียญกรณีที่เราไม่ได้มีก๊อกให้ลูกค้าไว้ล้างมือเนาะ แล้วก็ตู้ล้างอัดฉีดหยอดเหรียญ4 channel นะครับ1 2 3 4นะครับหยอด1 บาท2 บาท5 บาท10 บาทแบงค์20แบงค์50แบงค์100นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ตามเบอร์นี้นะครับ0885757680นะครับ นะครับเดี๋ยวดูว่า อาจารย์รัชนนท์นะครับจะหมดเงินไปกี่บาทนะครับตอนนี้หยอดไปแล้ว15 บาทครับ ตามด้วยการเช็ดนะครับ เช็ดทำความสะอาดนะครับคราบน้ำ หมดไปกี่บาทอาจารย์
15 บาท
15 บาทไม่ใช่150หรอ
โอ้ไม่ใช่
โอ้ล้างเองก็เป็นงี้เนาะถ้าไปจ้างเขาล้างก็ต้อง
160
100 กว่าบาทนะครับ100 กว่าบาทแล้วก็กาแฟแก้วหนึ่งด้วยเนาะ นั่งรอไปเถอะนะครับ
<laughs>
ครับ โอเคครับก็เป็นการ ลดน้ำหนักใช่ไหมอาจารย์
ลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักไปในตัวเนาะก็หมดไป15
ใช่
บาทครับ15 บาทก็พอยิ้มได้ขอตังค์คนทางบ้านมา200นะครับก็เหลือ เอาไปซื้อขนมอีก100 กว่าบาทนะครับโอเคครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามนะครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ